สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ เป็นช่วงเทศกาลแห่งสายน้ำและสงกรานต์นะคะ เทศกาลแห่งความสุข ความรื่นเริง ความสนุกสนานของคนไทยเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ มา ราศีเมถุนลัคนาเมถุน การงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายน 2567 นี้นะคะ ว้าว Six of Swords Six of Swords เป็นลักษณะของการ เดินทางออกจากจุดเดิมที่เดิมที่ไม่ตอบโจทย์ บางคนอาจจะออกจากงาน บางคนอาจจะออกจากความสัมพันธ์เดิม เพียงแต่ว่าตอนนี้ การที่คุณเดินออกมาเนี่ย คุณได้พกพาเอาปัญหามาด้วย ปัญหาเดิมมันยังไม่ได้ถูกแก้ไขนะคะ มันยังค้างคาอยู่ แต่ว่า เหมือนว่า ทุกๆปัญหาทุกมรสุมชีวิตที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ มันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพัฒนาแล้วก็ค่อยๆทำให้มันราบรื่นขึ้นต่อจากนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอย่าสร้างหนี้เพิ่มเนาะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปอยากได้อยากมีเนาะประคับประคองตนเองก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะ เรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องใดกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว มันกำลังจะค่อยๆพัฒนา ไปในทางที่ดีเองนะคะ ดูกันต่อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภราศีเมถุนลัคนาเมถุนสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะThe Empress The Empress เป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่ มีความเป็นแม่สูงนะคะ เป็นลักษณะของดาวศุกร์เหมือนชีวิตของคุณต่อจากนี้ หลังจากที่คุณหันหลังให้กับจุดเดิมเรื่องเดิม การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือความสุข คือราชินี คุณกำลังจะมีกินมีใช้ เหลือกินเหลือเก็บ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ การงานเนี่ย คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขยับขยายเติบโตนะคะ คุณเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอนะคะ เป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่ คือคนเป็นแม่ก็จะมีความอบอ้อมอารี รัก ใจดี ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากมีลูกมีบุตรช่วงนี้นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆ พักผ่อนร่างกายดูแลจิตใจตนเองนะคะ คุณกำลังจะได้มี คุณกำลังจะสมหวังกับการ เนี่ยมีลูกมีบุตรกับการตั้งครรภ์เนาะ ดูกันต่อนะคะ คุณจะเป็นราชินีเลยอะเหลือกินเหลือเก็บ มีกินมีใช้ มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ ต่อจากนี้เนาะ ขอให้รับไว้เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ คิดดี แล้วก็หาเขาเรียกว่าอะไร หาอะไรเป็นกำลังใจให้กับตนเองนะคะ เยอะๆเนาะ มา เก้าดาบ หรือช่วงนี้คุณอาจจะนอนน้อยเนี่ยเห็นปะเขาบอกให้คุณนอนเยอะๆพักผ่อนเยอะๆแล้วบางคนที่อาจจะอยากเป็นแม่นะพักผ่อนเยอะๆนะคุณนอนน้อยคุณนอนดึกนะนอนดึกมันก็ส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจบางคนอาจจะทำงานดึกติดซีรีส์ ชอบอยู่ในสังคมโซเชียลหรือบางคนอาจจะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวล ทำให้คุณแบบ นอนไม่หลับนอนไม่หลับนอนน้อยหรือ การนอนน้อยของคุณมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องปัญหาของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะThe Devil โอ้ มันเหมือนมีเรื่องให้คุณคิดน่ะคิดเยอะคิดมากคิดกังวล Devil มันเป็นอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนเนอะเป็นลักษณะของการดำดิ่งเข้าไปอยู่ใน ก้นบึ้งของความรู้สึกที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ ก็ ควรเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้แล้วนะคะเพราะว่า The Devil มันเป็นลักษณะของ คนที่ลุ่มหลงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ ความรู้สึกนึกคิดที่มันขุ่นมัวเนี่ยมันมากันพร้อมอย่างเงี้ยให้ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการ <coughs> เราพูดตรงๆเลยเนาะให้ระวังเรื่องการ เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะเนาะการคิดมากคิดเยอะของคุณเนี่ย มันจะทำให้พอคุณดำดิ่งลงไปแล้วมันจะทำให้ ความคิดของคุณไปทางแง่ลบอ่ะเราถึงบอกให้คุณรับเป็นพลังงานบวกๆคิดดีเอาไว้เยอะๆคิดถึงสิ่งที่ดีคิดถึงอนาคตคิดถึงปัจจุบันที่เรามีความสุข สุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ความคิดเนาะถ้าเรา มัวแต่คิดถึงเรื่องที่มันทุกข์มันก็จะทุกข์อะนะคะถ้าเราคิดในเรื่องของ The Devil เนาะ The Devil มันอาจจะหมายถึงลักษณะของ ความใจร้อนความหมกมุ่น อะไรที่แบบสีเทาๆมีอำนาจมืดครอบงำความคิดของตนเองเนาะอาจจะเป็นความคิด ในแง่ลบอะไรแบบนี้ก็ได้ให้ระวัง มิตรกลายเป็นศัตรูหรือระวังการถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คนที่ทำงานอิสระงานกลางคืน ก็ให้ระวังเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งก็เป็นไปได้เนาะหรือ ให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงมีหนี้สินนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงก็ได้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย The Devil เขาจะเป็นประมาณรักซ้อนรักที่ไม่เปิดเผยเนาะความวุ่นวายความสับสนอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อเนาะ <coughs> เหมือนแบบมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิตก มีเรื่องให้กังวลนะคะ เราอยากให้คุณแบบหลุดพ้นออกจากความคิดตรงนี้ไปให้ได้เนอะให้กลับไปสู่พลังงานบวกๆให้ได้นะคะ <coughs> ออกจากพลังงานลบๆเนาะ มาดูกันต่อราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดกับคุณภายในเดือนเมษายน 2567 นี้อีกนะคะ มาโห10 ดาบ 10 ดาบมันเป็นลักษณะอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตปัญหาหนักปัญหาเยอะ แต่ต่อจากเนี้ยเหมือนตอนเนี้ยที่คุณกำลังคิดมาตลอดเวลาเนี่ย ทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้ว เหมือนคุณมาถึงที่สุดของปัญหาแล้วคือ10 ดาบเลยนะคะ มันไม่มีอะไรหนักเยอะมากไปกว่านี้แล้วนะคะ ถึงตอนเนี้ย คุณผ่านพ้นปัญหามรสุมชีวิต หรือกำลังเจอช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้หรือตอนเนี้ยช่วงนี้กำลังเจอกับปัญหามรสุมชีวิตหนักหนาเลย ต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะ พลิกฟื้นกำลังจะจบ คุณอาจจะตัดสินใจจบเรื่องเดิม เรื่องที่มันไม่ตอบโจทย์ สิ่งเดิมที่มันทำให้เราเหมือนคาราคาซัง คิดลบคิดมากอยู่ หรือคุณอาจจะออกมาจากปัญหานั้นได้เนี่ยออกมาจากปัญหาเดิม สิ่งเดิม มันเหมือนมันจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ เหมือนคุณ ถ้าเป็นในลักษณะของคำพูดเนาะคำพูดมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ จบปัญหาเรื่องเดิม จบสิ่งเดิม เรื่องเดิมมันจบไปแล้วมันผ่านพ้นไปแล้วอุปสรรคปัญหามันพ้นไปสักทีต่อจากเนี้ยเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นอะไรดีๆ ในชีวิตกันใหม่นะคะ มันเหมือน จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันเนาะ มันมีเรื่องดีรอคุณอยู่เนาะในเบื้องหน้านี้แต่ว่าคุณต้องจบจากปัญหาเดิมจบจากสิ่งเดิมให้ได้ก่อนนะคะ เราว่าเหมือนทุกปัญหาที่คุณกำลังฝ่าฟันอยู่เนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นแล้วนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องตัดสินใจดีๆตัดสินใจไปในทางที่ถูกที่ควรแล้วคุณจะได้ก้าวใหม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยเนาะการเจ็บป่วยเหมือนคุณแบบ ช่วงนี้อาจจะต้องได้รับการรักษาบางคนอาจจะต้องผ่าตัด เนาะพอ รับการรักษาเสร็จแล้วมันเหมือนชีวิตเราก็เกิดใหม่ประมาณนั้นเนาะคือ คนที่เจ็บป่วยพอรักษาแล้วเหมือนเราก็จะดีขึ้นเนาะนะคะ โอเคนะเราดูกันต่อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภของคุณคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเดือน เมษายนสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ มา โอ้โห Judgment สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันเป็นเหมือนกฎแห่งกรรมอ่ะมันเป็นลักษณะของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวร ตาม ทันคุณอ่ะแต่ว่าในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้ว หลังจากนี้มันเหมือนเขาได้รับบุญเนี่ยมันเป็นเนี่ยเหมือนแบบ สิ่งที่เราเคยทำดีมาตลอดทำบุญสร้างกุศลคิดดีประพฤติดีอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยต่อจากเนี้ยเหมือนแบบเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับรู้รับทราบรับผลบุญที่คุณส่งที่คุณทำไปให้คือเราเชื่อว่าคนเราเกิดมามันก็มี สิ่งที่ติดตามตัวมาหรือไม่ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรอะเนาะหรือไม่คุณอาจจะทำในชาตินี้แหละไม่ต้องชาติที่แล้วหรอกชาตินี้แหละเราทำอะไรไว้บ้างเราก็ไม่รู้เนาะ มันเหมือนแบบ เขามา ทวงคืนเนาะมาทวงคืนในสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจทำให้เราทุกข์ใจทำให้เราหมกมุ่นเป็นกังวลแต่เราได้ชดใช้ได้ ทุกข์ใจไปจนหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีเนี่ย พ้นไปตั้งแต่10ดาบแล้วและไพ่ Judgment เขาบอกว่าต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครกำลังประสบพบเจอกับปัญหาอยู่ ก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นไปได้อย่างโดยเร็วนะคะถ้าใครเชื่อในเรื่องของเวรกรรมเชื่อเรื่องของการเชื่อเรื่องของพระพุทธศาสนาเนาะทำบุญทำกุศลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคน อย่างในพระพุทธศาสนาเขาบอกเนาะว่า คนที่อยู่รอบข้างตัวเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องลูกสามีบุตรธิดาเนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นคนที่อยู่ไกลเนี่ย เขาทำอะไรเราจะไม่รู้สึกแต่ถ้าคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยกระทบนิดกระทบหน่อยเราก็รู้สึกแล้วนะคะรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดต่างๆนี่แหละคือเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆนึกถึงแต่เรื่องดีสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นนะคะเลิกคิดเรื่องร้ายๆได้แล้วนะคะ ทำบุญทำกุศลกรวดน้ำนั่งสมาธิจะดีมากนะคะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเราแผ่เมตตาให้ได้หมดนึกถึงหน้าเขาแผ่เมตตาให้เขานะคะแล้วเรื่องร้ายๆมันกำลังจะผ่านไปนะคะ มาดูกันต่อนะ Queen of Pentacles เห็นไหม ชีวิตคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่ คุณเป็นคนแบบสวยเลิศเชิดหยิ่งดูจากลักษณะนี้นะ ดูจากลักษณะเป็นคนที่มั่นใจ เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง ออมเงินเก่ง แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินที่เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เงินมั่นคงอย่างมาก คุณเป็นคนจัดการบริหารเงินได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ธุรกิจก็จะเติบโต ทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของร้านค้าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ย คุณเป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนาะ แล้วคุณก็จะสามารถบริหารจัดการดำเนินการให้เกิดความเพิ่มพูนมากมายขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ ดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเดือน เมษายนนี้นะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบมันเป็นลักษณะของคนที่ คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อ แทงข้างหลัง ให้ระวังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนที่มาคิดร้าย โจรขโมยเนาะ หรืออีกในหนึ่งถ้าเป็นในทางที่ดีคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ แต่ว่าในช่วงเทศกาลนะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางทำอะไรอย่าประมาทนะ อย่าละเลย อย่าเลินเล่อ เก็บข้าวของกระเป๋ากุญแจรถอะไรเก็บให้ดีนะคะ มันมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบกับเนี่ย คนที่ฉ้อโกง คนที่คิดหรือช่วงนี้ถ้าเป็นในทางที่ดีนะ หรือช่วงนี้คุณเองอาจจะเป็นคนที่คิดอะไร เขาเรียกว่า คิด ฉลาดอะเป็นอาจจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม แต่เป็นในทางที่ไม่ค่อยดีสักเขาเรียกว่าอะไร คนที่ คิดกลอุบายอ่ะอาจจะเป็นคนที่ ฉลาดแหละฉลาด แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คิดไปในทางที่ไม่ค่อยจะซื่อ <laughs> เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เรานึกไม่ออก ฉลาดแกมโกง ว่าคิดอยู่ตั้งนาน อาจจะเป็นลักษณะของเราที่แบบฉลาดแกมโกง หรือคุณอาจจะได้พบเจอกับคนประเภทนี้ คนที่ฉลาดแกมโกง คนทรยศ หักหลัง ใส่ร้ายป้ายสี ถูกกลั่นแกล้ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือ คนที่จะเข้ามา เจอเราในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะแบบ เจอกับสถานการณ์ที่แบบนอกลู่นอกทางการนำความลับมาเปิดเผยการซ่อนเร้นการลักขโมยเนี่ยต้องระวังนะคะของหายระวังทำอะไรแอบแอบซ่อนๆการคอร์รัปชันต่างๆก็ต้องระวังคนรู้คนจับได้ถ้าคุณคิดจะทำเนาะช่วงนี้เหมือนแบบคุณจะต้อง มีการเดินทางมันเป็นลักษณะของการเดินทางด้วยเดินทางออกจากบ้านย้ายงานไปต่างประเทศก็ได้ระวังในเรื่องของการพนันเนาะเงินสูญเสียเงินถูกโกงระวังนะคะ ให้เขาออกมาเตือนเนาะเราก็มีหน้าที่แค่ช่วยบอกนะคะ รับได้ก็รับไปพิจารณาระวังเอาเอง <laughs> นะคะ ให้ระวังการถูกหลอกถูกโกงอ่ะช่วงนี้เนาะง่ายๆนะคะทำอะไรก็วางแผนให้ดีคิดให้ดีก่อนจะตัดสินใจลงมือทำอะไร ไม่ว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่ช่วงนี้สุขภาพให้ระวังเรื่องกระดูกเรื่อง เกี่ยวกับข้อต่อข้อเอ็นต่างๆกระดูกเนาะ มาดูกันต่อนะคะราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะ การงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ ว้าวสองคทา ใครรองานอยู่งานมาจากออนไลน์ทางไกลต่างประเทศคุณจะสำเร็จนะคะงานคุณจะมั่นคงคุณจะได้คู่ค้าคู่อุปถัมภ์ในเรื่องของงานนะคะหรือ คุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงนี้ช่วงเมษายนนี้ก็ได้นะคะเดินทางไกลนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ งานที่คุณสมัครไว้ทางออนไลน์สื่อสารต่างประเทศเนาะคุณกำลังจะได้รับคำตอบนะคะ ดูอีก เงิน4เหรียญนะคะ4เหรียญมันเป็นลักษณะของการออมเงินการเก็บเงินการรู้จักใช้ รู้จัก ประหยัดมัธยัสถ์เนาะเหมือนเป็นช่วงที่คุณอยากเก็บเงินให้มากเนาะมีเงินแล้วก็รู้จักเก็บหอมรอมริบเงินให้ดีอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนาะ เก็บเงิน เขาเรียกว่า เป็นความตระหนี่ถี่เหนียวในเรื่องการใช้เงินนะคะอยากออมเงินอยากเก็บเงินเอาไว้ในอนาคตเนาะ โอเคนะคะราศีเมถุนลัคนาเมถุนขอให้ผ่านพ้นอุปสรรค เรื่องราวที่ร้ายๆให้ผ่านพ้นไปให้ไหลไปกับสายน้ำและให้คุณเกิดใหม่ฟื้นตัวใหม่ชีวิตพลิกฟื้นไปในทางที่ดีอย่างที่พี่ไพ่บอกนะคะให้เกิดความร่ำรวยเกิดความมั่นคง ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของอนาคตที่คุณวางแผนไว้ได้เป็นราชินีมีกินมีใช้ เหลือกินเหลือเก็บอย่างที่ ไพ่ The Empress บอกนะคะวันนี้เราลาไปก่อน อันไหนที่ไม่ดีไม่อยากรับไปก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty มากๆนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ